สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตตำแหน่งงานว่างนะครับ วันนี้วันที่ 22 มีนาครับ 2565 นะฮะ มีคอมเมนต์ที่ YouTube 4 งานนะครับ ที่จะดูตรงนี้จะมีภูเก็ต มีชัยนาท มีระยอง แล้วก็มีอุบลนะครับ ที่ YouTube นะ ใครดู YouTube ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะมีใน Facebook ก็คือที่ชลบุรีแล้วก็ระยองนะฮะ ที่ Facebook นะครับ ที่ YouTube เริ่มต้นที่ หางานภูเก็ตครับ หางานภูเก็ตฝากมาหลายงานนะครับ งานโรงแรมงานรปภ.ล้างจานได้หมด งานร้านอาหารได้งานเสิร์ฟได้นะครับภูเก็ตหาให้ลูกชายใช่ไหมผมก็เลยเจองานเสิร์ฟนะครับ งานเสิร์ฟที่ภูเก็ต ร้านวันจันทร์ครับ ชื่อร้านวันจันทร์นะฮะอยู่ที่ ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ รับสมัคร พนักงานเสิร์ฟแล้วก็ผู้ช่วยกุ๊กนะครับ รับสมัครพนักงานเสิร์ฟแล้วก็ผู้ช่วยกุ๊กนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ 0657899363 นะครับ จดเบอร์แล้วก็โทรไปได้เลยนะครับ 0657899363 นะครับ รับสมัครผู้ช่วยกุ๊กแล้วก็รับสมัครเด็กเสิร์ฟที่ภูเก็ตนะครับ ต่อไป อ่างทองผมยังไม่เจอนะครับ พี่จำรูนหางานแม่บ้านหรือว่าดูแลผู้สูงอายุอ่างทองอ่างทองกับ นครศรีธรรมราชเนี่ยหางานยากเหมือนกันนะฮะยังไม่เจอนะครับ ชัยนาทครับ พี่ชนิดามาศนะครับ หางานดูแลผู้สูงอายุจังหวัดชัยนาทผมก็ไม่เจอแต่ว่าผมเจองานแม่บ้าน ผมเจองานแม่บ้านนะครับ อยู่อำเภอสรรคบุรีนะครับ ตรงข้ามกับราชภัฏจันทร์เกษมขึ้นกับจังหวัดชัยนาทนะครับ รับสมัครแม่บ้าน รับสมัครแม่บ้านครับ เป็นรีสอร์ทนะครับ เปลือกไม้รีสอร์ทนะฮะ เปลือกไม้รีสอร์ทครับ รับสมัครแม่บ้านนะครับ อยู่ที่ชัยนาทครับ 0899923411 นะครับ 0899923411 นะครับ สวัสดีทุกท่านที่ดูวิดีโอดูไลฟ์สดกันอยู่นะครับ ไปที่ระยอง หางานเด็กรถครับ แถวระยองนะฮะพี่แจ็คนะครับ พี่แจ็คหางานเด็กรถจังหวัดระยองก็เจอของบริษัท Nes Oil นะฮะบริษัท Nes Oil อยู่ติดกับปั๊มเชลแยกออกิจนะครับ อยู่ติดกับปั๊มเชลแยกออกิจครับ บริษัท Nes Oil รับเด็กรถนะครับ รับเด็กรถนะ สอบถามรายละเอียดหรือไปสมัครที่บริษัท Nes Oil and Pass จำกัดได้นะครับ หมายเลขติดต่อก็ 0863322166 ครับ 0863322166 นะครับ เด็กติดรถจังหวัดระยองครับ ไปที่อุบลราชธานี หางานแม่บ้านอุบลราชธานีอำเภอเมืองนะครับ แม่บ้านครับแม่บ้านอุบลเนี่ยผมจะเจอ2ที่นะครับที่หนึ่งเป็น เดี๋ยวดูก่อน แพรวาติวเตอร์นะครับตำบลมะขามใหญ่อำเภอเมืองนะครับแพรวาติวเตอร์ตำบลมะขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลนะครับ รับสมัครแม่บ้าน เงินเดือน 8,000 บาทนะครับมีที่พักอาหารฟรีนะครับหยุดสัปดาห์ละ1วัน อยู่บ้านดอนแคนะครับตำบลมะขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลหมายเลขติดต่อ 087 877 8716 ครับ 087 877 8716 นะครับที่แพรวาติวเตอร์นะครับรับแม่บ้านแล้วก็จะเจออีกที่หนึ่งเดี๋ยวสักครู่ อันนี้อยู่ เป็นบ้านนะครับเป็นบ้านนายจ้างอยู่บ้านนายจ้างนะครับดูเป็นแม่บ้าน กึ่งพี่เลี้ยงกึ่งแม่บ้านนะครับ จะไปกลับก็ได้หรืออยู่ประจำกับนายจ้างก็ได้นะครับ จะเริ่มจ้างประมาณเดือนพฤษภานี้เดือนมีนาเมษาพฤษภาเดือนหน้านะครับไม่ใช่เมษาพฤษภาเดือนถัดไปนะฮะประมาณเดือนพฤษภานะครับจะเริ่มจ้างนะก็ติดต่อสมัครไว้ก่อนก็ได้นะครับจะเป็นแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงนะครับ อยู่แถว หมู่บ้านฟอรันโฮมถนนคลังอาวุธนะครับอุบลราชธานี ลองติดต่อดูนะครับติดต่อคุณมะเหมี่ยว 0946499897 นะครับ 0946499897 นะครับอุบล มาที่ชลบุรีแล้วก็ระยองแล้วฮะ ชลบุรีแล้วก็ระยอง วันนี้มีอะไรให้ทำบ้างเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ทำไมตัวหนังสือผมเล็กจังสักครู่นะสักครู่นะ ลินหลง ลินหลง ผลิตสายไฟนะครับ หงหลินโอ้ยขอโทษ <laughs> ไม่ใช่ถ้าลินหลงเนี่ยผลิตยางนะครับถ้าลินหลงผลิตยางแต่ว่าหงหลินเนี่ยผลิตสายไฟนะครับรับชายหญิง300อัตรานะครับ อยู่ที่อมตะซิตี้ ระยอง อยู่ที่อมตะซิตี้ระยองนะครับ บริษัทหงหลิน หมายเลขติดต่อสอบถามก็ 062 871 7007 นะครับ 062 871 7007 นะครับ หงหริน อมตะซิตี้ระยองนะครับรับฝ่ายผลิต300อัตราเลยฮะ ฟูจิสึแหลมฉบังครับฟูจิสึแหลมฉบังรับสมัครเพศชายคู่แฟนแล้วก็สาว2นะครับถ้าผู้ชายเนี่ยอายุ 18-35 ปีถ้าผู้หญิงอายุ 18-27 ปีนะครับฟูจิสึแหลมฉบังมีรอยสักนอกร่มผ้าได้นะครับมีรถรับส่งมี OT วันละ3ชั่วโมงมีปรับบรรจุด้วยนะครับ ฟูจิสึสมัครผ่าน เดี๋ยวดูก่อน สมัครผ่านไอเด็กตัวแดงๆอ่ะบริษัทอะไรนะ Job Passport ที่โลโก้ก็เป็นเด็กผู้ชายตัวแดงๆใส่หมวกแดงๆ Job Passport นะครับสมัครผ่านซับ Job Passport จะ มีงานหลอกลวงมาฝาก <laughs> เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมถ้าคุณไปเจองานในโซเชียลนะนี่ผมเจอต่อหน้าต่อตาอีกแล้วเช่นเคยนะครับงานหลอกลวงหนึ่งคือชื่อของผู้โพสต์เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อคนไทยอย่างชื่อนี้ชื่อโคมวยหลินอะไรวะ <laughs> เป็นภาษาอังกฤษพออ่านออกเสียงแล้วมันไม่ใช่ภาษาไทยเลยคือถ้าภาษาไทยเนี่ยเราจะเจอแบบคุณกนกวรรณคุณเบญจมาศคุณสุนี คุณประกิตอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษก็จริงแต่เมื่อสะกดแล้วมันจะอ่านเป็นภาษาไทยได้แต่ถ้าชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วสะกดแล้วมันไม่ใช่ภาษาไทย อย่างเงี้ย โคมหมวยหลิน <laughs> หนึ่งคือชื่อเนี่ยนะ บอกเลยว่า ยังไงก็พม่านะครับ เซตชื่อหนึ่งแล้วนะงานหลอกลวงนะอันนี้งานหลอกลวงนะหนึ่งคือชื่อที่มันอ่านแล้วไม่ใช่คนไทยสอง รายได้ดีผิดปกติ นี่ ค่าแรงวันละ450 OT ชั่วโมงละ60ค่าแรงวันละ450นี่ระดับโฟร์แมนเลยนะ <laughs> ค่าแรงเยอะผิดปกตินะครับหนึ่งคือชื่อที่อ่านแล้วยังไงก็ไม่ใช่ชื่อคนไทย2ค่าแรงเยอะผิดปกตินะครับอันนี้ค่าแรงวันละ450 3งานรู้สึกง่ายๆครับ3คืองานรู้สึกง่ายๆรับสมัครพนักงานบรรจุสินค้าติดสติกเกอร์3คืองานรู้สึกง่ายรายได้เยอะ4ชื่อบริษัทไม่เคยได้ยินบริษัท คิวเพจ นะครับอย่างอันเนี้ยบริษัท คิวเพจ นะครับ ชื่อบริษัทไม่เคยได้ยินแล้วนะ รายได้เยอะแล้วนะ เบอร์โทรให้ที่ให้ จะมีเบอร์โทร เท่านั้นและคำว่า inbox จะมีเบอร์โทรเท่านั้นและคำว่า inbox เบอร์โทรที่ให้โทรไม่ติด นะครับ สุดท้ายเลยไม่บอกพิกัดอันนี้หนักเลยนะฮะ นะคุณไปดูนะถ้าคุณเจองานในโซเชียลเนี่ยนะครับ ตามที่ผมบอกนะ ชื่อไม่ว่ามันจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่เมื่ออ่านแล้วมันไม่ใช่ภาษาไทย สะกดยังไงมันก็ไม่ใช่ชื่อคนไทย นะครับไม่ใช่สุภมาศไม่ใช่จุฬาลักษณ์ไม่ใช่อรวรรณไม่ใช่คือสะกดแล้วยังไงก็ไม่ใช่ชื่อคนไทย รายได้เยอะผิดปกตินะครับชื่อบริษัทไม่คุ้น ไม่มีสถานที่ตั้งของบริษัท มีเบอร์โทรและคำว่า inbox
ไม่รู้ท่อแตกได้ไง
ปิดน้ำให้หน่อย น้ำหอย
ทำอะไรวะ
เปิดน้ำใส่ล้น หอยออกมาแล้วมั้ง แล้วก็อะไรนะมีเบอร์โทรและคำว่า inbox นะครับ ประมาณนี้ อันนี้งานหลอกลวงนะครับเราไปดูงานจริงๆกันต่อดีกว่า พยายามจะบอกนะเพราะว่าจริงๆมันก็โดนหลอกกันเยอะมากนะครับ โดนหลอกกันหลายรูปแบบบางที ก็ชวนเล่นสล็อตมั่งอะไรมั่ง ฝ่ายบัญชี อ๋ออันนี้บอกไปแล้วนะฝ่ายบัญชีที่ระยองนะครับบอกไปเมื่อวานนะครับ VO ของวันหลังๆคุณก็ย้อนดูได้นะครับของเมื่อวานของเมื่อวันก่อนคุณสามารถย้อนดูได้นะครับบางงานเขาก็ยังไม่ได้คนนะครับบางงานเขาก็ยังไม่ได้คนนะครับลองดูวิดีโอเก่าๆก็ได้เผื่อจะเจองานที่คุณต้องการนะครับ จะหางานที่มันง่ายๆหน่อยเจอแต่งานหินว่ะ <laughs> จะหางานที่มันง่ายๆ ไองานทักแชทนะครับอย่าไปทักเลยเสียเวลา ครับไองานที่แบบทักแชทนะ ดูอีกสักหนึ่งงานไทยสมิธ เหมราชใหม่นะครับ เหมราชใหม่อยู่ระยองนะเหมราชเก่าอยู่บ่อวินนะครับเหมราชใหม่ไทยสมิธออโตโมทีฟนะครับเหมราชใหม่ รับพนักงานแผนกปั๊มนะครับ เป็นโรงงานเหล็ก เป็นโรงงานเหล็กนะครับปั๊มเหล็กขึ้นรูปต่างๆรับสมัครพนักงานเดี๋ยวดูก่อน เพศชายอายุ 18-35 ปีนะครับวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะครับถ้าคุณสนใจติดต่อผ่าน sub contact นะติดต่อผ่าน sub contact STMS นะฮะ 0833537730 นะครับ 0833537730 นะครับหลายคนก็บอกว่าดูวิดีโอทุกวันดูไลฟ์สดทุกวันขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับใครยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวดู อยากหางานง่ายๆนะมีนะครับงานแต่ว่าบางทีมันก็ดูยากๆอ่ะอยู่ดูไกลๆดู หลักเกณฑ์เยอะนะฮะ จะหางานง่ายๆบ้าง สหเซวา ยังรับอยู่ สหเซวาก็งานง่ายนะสหเซวาก็งานง่ายนะครับสหเซวารับผู้หญิง โดยผู้ชายด้วยนะครับเป็นงานประจำนะฮะอันนี้ไม่ใช่จ็อบนะเป็นงานประจำนะครับสหเซวาอยู่ประตู4เครือสหพัฒน์ติดต่อพี่บีนะครับ 0840575585 นะครับ 0840575585 เมื่อโทรติดพี่บีเนี่ยเขาจะดูแลหลายโรงงานนะครับพี่บีเขาจะดูแลหลายโรงงานถ้าโทรติดอยากทำสหเซวาก็บอกว่าสมัครสหเซวานะครับแล้วก็จะมีโรงอื่นด้วยถ้าคุณอยากทำโรงอื่นก็ลองโทรหาพี่บีดูนะครับมีหลายโรงด้วยนะครับแดช่างยังรับอยู่นะครับติดต่อพี่แป้งครับใครสนใจโรงงานแดช่างรับทั้งชายและหญิงอายุ 18 ปีขึ้นไปวุฒิประถม 6 ขึ้นไปนะครับแดช่างติดต่อ 063-165-6568 นะครับ 063-165-6568 นะครับ อีกสักหนึ่งงาน อีกสักหนึ่งงานนะ TPCS เนี่ยนะครับ TPCS ผลิตแมสนะครับอยู่ในเครือสหพัฒน์ TPCS ผลิตแมสอยู่ในเครือสหพัฒน์รับสมัครทั้งชายและหญิงอายุ 18-35 ปี สูง 157 เซนติเมตรขึ้นไปฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็ม วุฒิประถม 6 ขึ้นไปนะครับถ้าสนใจโทร 061-126-2668 นะครับ 061-126-2668 นะครับขอให้ทุกคนได้งานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตตำแหน่งงานว่างกันใหม่ใครยังไม่ได้งานใครหางานที่ไหนอย่างไรคอมเมนต์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหามาฝากนะครับสวัสดีครับ